ผลลัพธ์ใหม่จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากเราใช้สมการเดิม การเดินทางด้วยวิธีใหม่ๆ จะทำให้พบเจอเรื่องราวที่ต่างออกไป แม้เส้นทางที่เลือกไม่ได้การันตีว่าดีเสมอไป แต่มันก็คุ้มที่จะลอง ค้นหาหนทางใหม่ๆไปด้วยกัน Go!
All new Sienta. Bring it all.
เช้านี้นะคะ ตองนัดกับพี่แก้มไว้เวลาประมาณหกโมงเช้าค่ะ แต่ตอนนี้ในเวลาประมาณตีห้าครึ่ง ก็จากเมื่อคืนนะคะ ที่นอนในเต็นท์เนี่ยก็อากาศเย็นค่ะ ค่อนไปทางหนาวเลยแหละ ได้ยินแม้กระทั่งเสียงน้ำค้างนะคะ หยดลงหลังเต็นท์ รวมไปถึงเสียงที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะ จิ้งหรีดเรไรจักจั่นก็ร้องประสานเสียงกันให้เรานอนหลับ พร้อมทั้งปลุกด้วยเลยเลยค่ะ และเช้านี้นะคะ ตองกับพี่แก้มเนี่ยจะพาไปดูสวรรค์ของคนรักนกค่ะ เพราะว่าที่นี่ในทุกๆปีช่วงหน้าหนาวนะคะ จะมีนกอพยพเนี่ยบินมาอยู่แล้วก็มาอาศัยอยู่แถวนี้ละค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเตรียมตัวและไปหาพี่แก้มกันค่ะ ตอนนี้นะคะพี่แก้มก็ถ่อเรือเล็กค่ะ ไปเอาเรือใหญ่ เดี๋ยวเราจะล่องไปดูบึงบัวที่ศาลากันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วการดูนกอพยพนะคะ ก็ดูได้ตั้งแต่ตอนเช้าไปจนถึงตอนสายๆเลยค่ะ แต่พี่แก้มบอกว่าให้ออกตั้งแต่เช้าเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปดูชาวบ้านกันค่ะ ว่าเขาหาปลาและเขามีวิถีชีวิตกันยังไงทำอะไร ไกลหรือเปล่า ระหว่างล่องเรือมาเรื่อยๆค่ะ ก็เจอกับคุณป้า แล้วก็คุณป้ากำลังจะไปเก็บปลา สวัสดีค่ะ โอ้ยระวังลมแรง เช้านี้ลมแรงค่ะ แต่ว่าก็ยังเจอคุณน้า ได้ปลาไหมวันนี้
ได้มาหน่อยนึง
ได้มาหน่อยนึง
เออได้ไปกี่ตัวฮะปลาช่อนครับ
ค่ะ
โอ้โห
โอ
โอ้หวังโดดนะ
้ ตัวใหญ่มากได้หลายตัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
เออเออ เออได้ตัว
เอาไปทำอะไรคะ
ขายอะ
นี่ขายโลยังไง
ตัวใหญ่ก็โลหกสิบต่อตัวเล็กก็สามสิบ
ราคาไม่แพงเลย
ไม่แพงเลย
นี่เอาไปขายที่ไหนคะ
เราผมผมไปขายที่ตลาดฮะ
ดีเลยค่ะ ขอบคุณมาก นี่หนูขอไปสักตัวได้ไหมคะไปกินข้าว
เอาไปแล้ว
เฮ้ยไม่เอา
เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขายดิบขายดีนะ
ครับครับ ครับครับ
เจอคุณลุงอีกคนนึงค่ะ ได้ปลาช่อนมาเพิ่งยกขึ้นมาเมื่อกี้เลย เราดักตั้งแต่กี่โมงคะคุณลุง
ดักไว้ตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
อ๋อดักไว้หลายวันแล้ว
ดักตั้งนานแต่เพิ่งสี่ห้าวันกู้ทีนะ
อุปกรณ์นี้เรียกว่าอะไร
นี่สี่รอบ นี่ซี่
จ้ะ
นี่ขนง
ทั้งหมดนี้มันคือลอก
รอบ
อ่าเอาไว้ดักปลาช่อนโดยเฉพาะ
มันแล้วแต่
แล้วแต่ส่วนใหญ่เราได้อะไรคะ
<laughs> นี่นะส่วนใหญ่กับปลาช่อน
ส่วนใหญ่ได้ช่อน แล้วนอกจากช่อนเราได้อะไรอีก
ปลานิล
ปลานิลก็ได้ นี่เดี๋ยวต้องไปเก็บอีกเยอะไหมจ๊ะ
เยอะ
อีกเยอะเนาะ โอเค หนูไม่กลัวแล้วกัน <laughs> ลุงพูดแบบเยอะ อย่ามายุ่ง <laughs> ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถ่อเรือกันมาเรื่อยๆแล้วค่ะ คราวที่แล้วใบตองก็ลืมถามพี่แก้มค่ะ เดี๋ยววันนี้คุยกันหน่อยดีกว่า พี่แก้มคะ เรือนี้ค่ะเขามีประเภทไหมคะ เรียกว่าอะไร
เขาเรียกเรืออีป๊าบหรือเรือท้องแบนอะไรประมาณเนี้ยฮะ
เรืออีป๊าบหรือว่าเรือท้องแบน
อืม
ใช้เรืออื่นได้ไหม
เรืออีป๊าบมันทรงยาวท้องแบนอาจจะล่องได้ดีกว่าเป็นช่องเป็นปล่อง
อือฮึ แล้วหนูเห็นอันนี้คือเป็นไม้ไผ่ เราไม่ใช้ไม้พายเหรอคะพี่
ทุ่งมันเป็นทุ่งหญ้านะ
ค่ะ
พายมันต้องพายผิวน้ำที่ไม่มีหญ้าอะไรแบบเนี้ยถึงจะไปคล่อง
อ๋อ
ทีนี้ไม้ทอนี่มันใช้ดันกระดินมีกำลังกว่าอะไรประมาณนี้
ใบตองขอลองถอได้ไหมคะ
ได้ก็เหมือนจะไม้ตอปักไว้ข้างหลังนะแล้วก็สาวไปเนี่ย
ค่ะ เห็นพี่แก้มทำแล้วดูไม่น่าจะยากค่ะ เดี๋ยวใบตองลองดู แต่เดี๋ยวขอลองในเรือแล้วกันเนาะ พี่แก้มเชี่ยวชาญแล้วอยู่ตรงนั้น เราลองในนี้ดีกว่า
ระวังอย่างเดียวระวังตกนะ
โอโอเคพี่ การถ่อเรือนี่ไม่ง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ยาก เมื่อกี้เนี่ยได้เทคนิคมาจากพี่แก้มค่ะ แกบอกว่า ง่ายๆเลยใบตอง ถ่อให้พอดี ไม่ต้องปักให้มันลึกเกินไป หรือว่าไม่ต้องให้มันเบาเกินไป ตองว่าชีวิตพี่แก้มอะน่าอิจฉานะคะ เพราะว่าถ้าเรามาลองนึกดูดีๆแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นนะ ที่จะต้องมีชีวิตอยู่ที่จุดที่สูงที่สุด ไม่จำเป็นต้องมีเงินทองมากมาย แค่ใช้ชีวิตเรียบง่าย สามัญธรรมดาทั่วไป จะทำให้เราเนี่ยค้นพบความสุขได้ง่ายกว่ามากๆเลยล่ะค่ะ เอาล่ะ ไปต่อกันดีกว่า ตอนนี้นะคะใบตองอยู่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะที่นี่นะคะเขาก็จะมีสะพานไม้ค่ะที่ทอดยาวมาถึงศาลาที่ตั้งอยู่กลางน้ำเป็นจุดๆตามจุดต่างๆนะคะแล้วก็ได้รู้มาค่ะว่าที่นี่มันเคยเกิดวิกฤตการณ์แล้งมาก่อนมากถึงแปดเดือนเต็มเลยด้วยกันเกิดผลกระทบโดยตรงเลยเนี่ยก็คือเกิดกับชาวบ้านเองเพราะว่าอาชีพของชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะเขาทำอาชีพประมงกันก็ได้มีการร่วมกันดูแลอนุรักษ์เพื่อให้พื้นที่ที่มันอยู่ต่อๆไปนะคะและรู้ไหมคะที่นี่ยังเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญระดับโลกเพราะว่าที่นี่นะคะได้ชื่อว่าเป็นแรมซาไซต์มันก็คือหมายถึงพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญมากๆแต่งตั้งมาจากอนุสัญญาแรมซาค่ะก็คือเป็นข้อตกลงกันระหว่างรัฐบาลที่ร่วมมือกันระหว่างประเทศเพื่ออนุรักษ์แหล่งที่อยู่อาศัยที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วก็ยับยั้งการสูญหายของพื้นที่ชุ่มน้ำโลกค่ะที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนี้นะคะมีสัตว์อยู่เยอะแยะมากมายหลายชนิดค่ะโดยเฉพาะนกนะคะมีมากถึงสามร้อยสิบหกชนิดทั้งที่อพยพแล้วก็ประจำถิ่นเลยล่ะค่ะและนอกจากนี้นะคะข้อมูลที่ใบตองหามาเขาพบว่าที่นี่มีนกกระสาแดงเนี่ยมาทำรังวางไข่ด้วยมีไม่กี่ที่ในไทยหรอกค่ะเพราะฉะนั้นหายากมากๆแต่ตอนนี้ใบตองกับพี่แก้มนะคะขอตัวไปเดินดูนกแถวนี้ก่อนละกันค่ะจากบนศาลานี้นะคะก็สามารถมองเห็นนกได้หลายชนิดเลยเนาะพี่แก้มแต่หนูอะค่ะแยกไม่ออกต้องมาถามพี่แก้มว่าเจอนกอะไรบ้าง
น่าจะเป็นพวกอูนานะที่ได้ยินเสียงอยู่เนี่ยอืม
ที่ได้ยินเสียงไอตัวกลมๆปีกสีน้ำเงินฟ้าๆนั่นน่ะนะพี่
ใช่ใช่ปากแดงๆนะ
นอกจากอูนาแล้วพี่แก้มเจอนกอะไรอีกบ้างอะคะ
เอี้ยงนาอะไรปะเนี้ยนะเยอะพวกกระยางแดงกระยางขาวอะไรพวกนี้
นอกจากตรงนี้แล้วพี่แก้มเราสามารถดูนกได้จากตรงไหนอีกบ้างคะค่ะ
ก็มีล่องเรือเดี๋ยวก็จะเห็นบินไปบินมาอะไรประมาณเนี้ยอืม
เออ ค่ะ อืมรอบๆนี้ใช่ไหมคะพี่แก้มพี่แก้มมีจุดแนะนำไหมคะที่จะพาใบตองไป
ใช่ ก็ก็เดี๋ยวเราไปดูบัวกันตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวว่าจะพาไป
เดี๋ยวพี่แก้มพาไป
แล้วก็นกก็จะเห็นข้างๆทางในการล่องเรืออะไรประมาณนี้
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวนั่งพักกันอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้พี่แก้มนำไปเลยแล้วกันค่ะ
อืมได้
และก่อนที่เราจะไปดูนกกันต่อกับพี่แก้มนะคะ ใบตองเนี่ยขอหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะเพราะว่าข้อมูลเรื่องนกเนี่ยน้อยมากเลยค่ะและอาคารใกล้ๆกับศาลานะคะก็จะมีนี่เลยบอร์ดชาร์ตบอกเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องนกที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดแห่งนี้นะคะอย่างแหล่งดูนกแต่ละเดือนเนี่ยนี่ช่วงเดือนมีนาคมถึงสิงหาคมที่ใบตองมาดูเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าให้มาดูแถวนี้ก็เป็นจุดเป็นจุดจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่พี่แก้มเนี่ยกำลังจะพาเราไปค่ะรวมถึงมาดูใกล้ๆค่ะก็จะเป็นรูปวาดนกแต่ละชนิดซึ่งใบตองว่าถ้าเรารู้ข้อมูลเกี่ยวกับนกว่านกชนิดนี้คือนกอะไรมันจะเพิ่มความสนุกในการดูนกให้มากเลยล่ะค่ะ ได้เยอะไหม พี่แก้มบอกว่านกไกลๆลิบๆสองตัวนั่นนะคะคือมันจะมีปลายปีกที่เป็นสีดำแกบอกว่าเนี่ยแปลกมากเพิ่งมาใหม่เลยยินดีต้อนรับนะเพื่อนมาใหม่มาใหม่ อีกหนึ่งวิธีของการดูนกนะคะนั่นก็คือล่องเรือไปรอบๆบึงบัวแห่งนี้ค่ะมีผลวิจัยหนึ่งค่ะของมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษเขาก็ได้นำคนสองกลุ่มค่ะมาจับแยกกันกลุ่มนึงเนี่ยให้เจอกับธรรมชาติแต่อีกกลุ่มนึงแทบจะไม่ได้อยู่กับธรรมชาติเลยค่ะและผลวิจัยนะคะก็ออกมาว่ากลุ่มคนที่อยู่กับนกอยู่กับธรรมชาติเนี่ยไม่เสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า และนี่แหละค่ะก็คือประโยชน์ของมันไปต่อกัน ไปค่ะพี่แก้ว โอ้ เยอะมาก สมแล้วล่ะค่ะที่ที่นี่นะคะได้ชื่อว่าสวรรค์ของคนรักนกวันนี้ใบตองก็ได้เจอนกมากมายหลายชนิดเลยค่ะทั้งเป็ดแดงอีโก้งหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าอูนาค่ะรวมถึงกาน้ำเป็ดผีนกกระสาแดงและนกตัวเล็กๆอีกเยอะแยะมากมายค่ะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่ใบตองอยากจะแนะนำให้มาและจะทำให้คุณรู้สึกหลงรักโลกใบกลมๆนี้มากขึ้นแต่อย่าลืมนะคะ หากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย Go